รั้วบ้านแดงหนึ่งรั้วบ้านแดงหนึ่งมี
ฟังรั้วบ้านบ้านแดงหนึ่ง
ตายตายตาย
สวยพี่ชาย
มันหนึ่ง
ขอเก็บแม็กก่อนละกัน
รถเป็นเทนรถเป็นเทนรถเป็นเทน
เอ้ย
ตายหมด
โดนผม
เพื่อนเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ให้พี่ดีห้องเล็กคันนี้
เฮ้ยทางอันนี้ลง
ต้นไม้ด้านหนึ่ง
พุ่มปล่อยวิซ่าลงตัวนึงเห็นปะให้ปล่อยวิซ่าคอยน่ะใต้พุ่มอ่ะใต้พุ่มปล่อยวิซ่าลงไปแล้ว
ต้นไม้ด้านหนึ่งต้นไม้ด้านหนึ่ง
ให้ได้แล้ว
ตัวตัว
อุ้ยพี่ไม่แตก
จุดรถ
ตาย
หมดแล้วตายตาย
ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง BaBuX ทู นะครับ
สบายครับสบายสบาย
ไกลเลยเหรอผมบอกไม่ถูกอะผมบอกจุดไม่เป็น
ไกลไกลตรงไหน
เดี๋ยวพี่ล็อกตุ๊กส้มให้อยู่เล่นเลยเล่นเลยเรา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนี้นะ
แตกแตกตึกตึกส้มแตก
มาคูบาบตังได้
ไปแล้วก็ไปอาบน้ำก่อนนะครับ
ไปไปบุฟเฟ่ดิสครับบุฟเฟ่ดิส
ฟังฟังถ้าเราบอก
เจ็บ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 
บ้านดำเอาได้
ใครจะวิ่งใครจะวิ่งบอกใครจะวิ่งบอกพี่จะเข้าให้
ล็อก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 
วิ่ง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 
โลโลโลแล้วยิงเพื่อน
ยิงวิ่งเนี่ยวิ่งเนี่ยวิ่งเลยไม่ต้องยิงวิ่งวิ่งวิ่ง
ยิงเพื่อนเรา
มีซิกตัวใหญ่ตัวในเอ็ม
โง่ยังเหลือนะครับ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ไอ้หน่อยเอ็มดันให้แล้วเอาเพื่อนล็อกให้หน่อยนะหลายๆคนอ่ะ
ต้นไม้สักเหลี่ยขออยู่ขออยู่
บันแดงมีบันแดงมีเห็นปะ
ระวังบันแดงมีรั้วนะลูกหูตายตายหมด
ผมเพิ่ง
ตั้งโล่อะ
ไม่มียากไม่มียากกูตายบอสไม่ขอยาบอสไปตายวะบอสระวังซ้ายมือ
หัวชุดหัวชุด
เฮ้ยผมโดนว่ะพี่
หัวชุดเอ็มกูเอ็มหัวชุดเอ็ม
ถังขยะถังขยะ
เล่นดิเพิ่งดิ
เออ
คุณคุณล็อกไว้คุณพี่วิ่งอยู่
แป๊บนึงพี่ตึกส้มมีนะ
มาโซฟาแล้ว
พี่โดดเองพี่โดดยิงเองพุ่นโอ้ยไอ้เหี้ยปิดปิดปืน
ไอ้มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่โซฟากับ
เฮ้ยระวังระวังอย่ามาซ้อนกันดิ
ดูระเบิดให้ไหม
โอ้ตายหมดแล้ว
กูยิงใครได้วะเนี่ยยิงเพื่อนได้ผมวะ
โอ้พี่แมนยิงได้
คือขอยา
เฮ้ยโรงพยาบาลโรงพยาบาลมี
ขอยามังเกอร์ขอมังเกอร์
โอเคโอเคพี่เก็บไป
มันดีมันดีมันดี
เก็บเลยมาหน่อยเดิน
ตัว
ไหนอะ ลงมา
ถังขยะถังขยะ
มาเก็ตสองตัวมาเก็ตสองตัวเฮ้ยหน้าไฟตัวนึง
ไอ้ที่มึงไม่โดดขึ้นสักทีว่าถังขยะโดดขึ้นนี่แตก
หน้าหน้าหน้าไฟอยู่ตรงไหน
ไฟอยู่ตรงรถดับเพลิงเห็นนะกำแพงเขา
มัน
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่ง
มันดักฝั่งนี้อยู่
มันงมของเอ้ยสองตัวมาแล้ว
จะแตก
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
คิดว่ามีตัวเดียวกันให้มันคิดว่ามีตัวเดียวกัน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยเหลือไอ้ช่วยหน่อยมาแล้ว
มันอึด
เจอความแรง
แตก
เย็ด
จบปืนมาเลยนะถึงน้ำ
ไปเกิดในพุ่มเหรอของพี่อะเต็มเลยอะ มึงเก็บใช้เลยที่แม็กห้าหกอันอะที่แตก
เก็บแบบมิลิเทอรี่อะไรทั้งอย่าง
เออเออเนี่ยที่ตายผมมาเก็บแบบมิลิเทอรี่อะเก็บสองบอก
ผมอยู่หลังเก็บไง
เราเก็บมาดิแล้วก็
ไม่ได้
มันมีซิกสองกระบอกในกองพี่อะ
ว่ายน้ำไก่เลย
อันนี้ใครยิง อย่าลุนนะขอคุณ
มาเก็ตใหญ่มีนะ
เพื่อนแตก
บ้านดำ
เก็บของเก็บของเพื่อนหนักดิ
พิซซ่าตัวนึงพิซซ่าตัวนึง
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เอาไอ้เหี้ย
แตกแล้วแตกแล้ว
เฮ้ยกูจะแตก
บนหินบนหินแล้ว
ไอ้เหี้ยตาย
ตายพี่
ตายตายยุ้ยตาย
มาไว้มาไว้มาไว้โดดโดดจำหัวพร้อมกัน
ถ้าระวังปาดเจ็บเข้านะระวังนะ
ขอได้ปะขอได้ปะ
ติ๊กแตกติ๊กแตก
สามสี่บ้างห้าบ้างอ๋ออยู่นะ
ม่วง
เฮ้ยโหหลังบ้านไม่ตาย
รัวนอกรัวนอก